ตัวนี้นะครับรอบนี้สปิ๋วครับ โอ้ไฟอันนี้นะครับ โอ้ เบ็ดปะไงน่ะอยู่เอวให้หน่อยเห็นบ่น่ะ รอบกระเบือ500อัดบ่ได้ ตกหลิวสปิ๋วตกอยู่เอวซื่อๆเนาะ ว่าถือตัวใหญ่บ่เนี่ย
เอาหญ้าออกไหม
บ่เขาแล้วมันหัวเฮารัดมันน่ะ
เฮ้ย
ลอยแล้ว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  ลอยแล้วลอยแล้ว ลอยมาพี่ลอยมาพี่ จับไม่ได้ครับมันดิ้นอยู่สูอยู่ แนวตาก็น้อยโพดเนาะ
ก็บ่คิดว่ามันสิถือตัวใหญ่ปานนี้เนาะ ขั้นเบ็ดใหญ่ยังไปซึ่ง จับงัด
เดี๋ยวก็บ่ได้ท่าบัดนี้ใจ
สีดำกับมันนี้
ปลาก่อนให้มันเริ่มงัดมาแล้วนะ เริ่มงัดมาแล้วนะ
หันเข้าไปไปอีกมันแห่งสีแห้งหลายขึ้นเรื่อยๆเด้มันพักขึ้นเรื่อยๆ
นี่ มันได้พักเนาะเริ่มงัดมาแล้วเริ่มงัดขึ้นแล้ว
อย่าให้มันพักปานนั้น เฮ็ดตัวหยัง
เป็นบ่ฮ้อนเป็นเสือบ่ฮ้อน
ไปก่อนครับ
เยอะแต่0.8งัดยังบ่ถึง
เมื่อยถึงคนตก ยังรัดตา
ปลาบัวปลาบัว มันจะไปเสื้อปลาบัวมาพี่
มันนี่บ่ว่ามันนี่
เนี่ยตากไงไป ติดส่วนใจมันเห็นมันแลนเลย ไปเลยไหม แนวตาเข้าหน่อยโห มันได้เลยมันลอยหลายเทื่อเลย
มีแนวตักใหญ่กว่านี้วะ
นี่ไปยืมเพิ่น เพราะว่าปลาตะเพียนที่เหลือ
เป็ด สี่เหลี่ยมนะ ตอนแรกผู้ใดบอกว่าเข่งใหญ่วะ <laughs> มั่ว
มันบ่โผล่ให้เราเลยน้ำมันลึก
มื้อนี้เรื่องจริง
มันบ่โผล่ให้เราเลย มาก็โดยดี มาดูเลยมาเข้าร้านเนี่ยนี่ <laughs> โดนแล้ว
เผลอๆใส่ตาข่ายแล้วงัดตาข่ายขึ้นบ่ได้ มันหนักโพด ได้มาแล้ว
โอ้ ตะไคร่หน่อยเป็นที่ไหน
ว่างกล่องแล้วก็ อันนั้นวะ ซอยกันดีกว่าวะเฮ็ดคนเดียวมันเป็นตาเมื่อยโพด
ได้อยู่เริ่มหมดแห้งแล้วไปใส่แล้วไปใส่แล้ว กลับมาแล้วกลับมาแล้วหมดแห้งแล้ว หมดแห้งแล้ว หมดแห้งแล้วมาอีกวันนี้เสียแน่นอน
มาแล้วครับ
ไปใส่หลอดรอบนี้ ไปใส่หลอดรอบนี้
สเต็ปบราซิลจูหมีอะสับขาหลอก ขอให้ได้เฮ้ยรอบนี้โอ้โห
อุ้มมาไหมเขาอุ้มมาไหม ดึงไว้ดึงเออ วาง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 
โอ้ โห
ก็ตัดก็ตัดเลย